อ๋อสวัสดีครับพี่ boysatogaming <laughs> มีน้องบ่นเมื่อวานเสียงเพลงเกมดังมาก <laughs> พี่ก็ไม่ทันตรวจสอบครับพอไปดูก็โอ้ดังจริงๆแต่ พี่ปรับเป็น1มันก็ยังดังอยู่นะ มันแปลกอะ หรือวอลลุ่มพอดีก็ไม่รู้เอาเราไป ตอบคำถามที่ข้อสงสัยที่หลายคนสงสัยครับ เพราะมีเวลาน้อยก็เมื่อวานก็อัดเสร็จก็ลงเลยไม่ทันตรวจสอบเพราะเสียงมันดังมากเสียงเพลงมันดัง วันนี้เราจะมาคุยเรื่องการจัดทัพที่น้องถามมาเนาะ ว่าพี่จะทัพยังไงถึงตีที่8ตีที่9ได้ไวขนาดนั้น ถ้าน้องๆมีทักษะการจัดทัพเนาะจากเกมเก่าๆอย่างสามก๊กอ่ะ มันจะง่ายมากนะครับเพราะว่าสไตล์มันสไตล์แนวเดียวกัน แต่มันอาจจะมีเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือค่าพลังต่างๆที่เราได้มา จาก เรื่องของการทูตเนาะ การทูตอย่างเงี้ย เอาเข้าการทูตเลยการทูตเอาไม่เข้าอีก การทูตเนาะการทูตมันจะส่งผลจะมีทั้งทางเทคโนโลยีเนาะที่เราจะใช้ทางการทหารก็มีเนาะ พวกนี้ครับจะเป็นการบวกค่าโจมตีเนาะ ค่าอุตสาหกรรมเนาะค่าการค้าขายนะต่างๆซึ่งการทูตจะส่งผลต่อการโจมตีเหมือนกันนะถ้าเป็นของการทหารเนาะ อย่างใน turn เพิ่ม INT 3เนี่ย turn แรกเพิ่ม INT 4นะ ฉะนั้น การส่งอุปทูตคือข้อ2นะครับตรงนี้การส่งอุปทูต เราหาที่มันส่งผลต่อกองทัพเราถ้าเราอยากได้กองทัพที่แข็งแกร่งเนาะ อย่างอันเนี้ย เราลองดูว่าเขา ได้อะไรกับการทหารมาก มีใน turn แรกเนาะเพิ่ม INT ของการทหารเพิ่ม INT ของการทหาร เรากดดูตรงนี้ ก่อนที่เราจะส่งทูตไปเพื่อขอ การส่งทูตนะครับการส่งทูตเราต้องมีค่าส่งตัวเนี้ยเห็นไหม32เนี่ย เราถึงจะส่งได้ครับเราส่งทูตไปเพื่อขอ วิชาเขา ขั้นแรกนะเราจะเห็นว่าเราจะได้รับโบนัสการทูตนะเราจะได้ส่ง ได้เพิ่ม AGI เนาะ แล้วของพันธมิตรทั้งหมดนะถ้าเราใช้อันนี้นะเราถึงจะได้นะแต่ถ้าเราไม่ใช้ เราก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ารู้สึกมันใส่ได้แค่4อ่ะ อันนี้เป็นของค่าพลังเนาะ แล้วลองส่งอีกครั้งได้อะไรบ้าง เพิ่ม Attack ยุทธวิธีของฮีโร่ระยะไกลเนาะฟื้นฟูศิลปัญญาของฝ่ายมิตรหนึ่งอ๋ออันนี้ใช้ได้ เราก็ส่งถ้าเรามีเยอะนะครับเราก็ส่ง แต่ถ้าเราไม่มีก็ ไปหาเก็บตามรายวันได้ อันนี้ก็เป็นตัวโบกค่า attack อีกหนึ่งซึ่ง อีกหนึ่งอย่างแล้วสำหรับ ส่งอุปทูต อันตัวที่2เลยก็คือวัตถุโบราณนะ วัตถุโบราณเนาะ เนี่ยอย่างวันนี้พี่ค้นพบหรือมันของที่เราสามารถใช้พวกไอ้นี้ได้นะ ต้นฉบับนะครับ สามารถอัปเกรดได้เนาะแล้วก็สามารถขัดเกลาได้ พวกนี้ จะเพิ่มค่า attack ค่าอะไรให้มาให้กับทีมเราวิธีการหาคือไปที่ช่อง2ครับกดค้นพบ เนาะ อันนี้มันจะเป็นเบาะแสที่หาของสมบัติ อย่างวันนี้มีเบาะแสใหม่ถึง3เบาะแสเอาพี่กดเข้าไป แต่เพื่อปิด3เบาะแสพี่มีเบาะแสอันนี้แค่นักเขียน2ชั้นยอด2อันเนาะ แล้วก็ศิลปิน1อัน ซึ่งมันไม่พอมันต้อง3ถ้าได้3ปุ๊บเนี่ยหรือการรับเบาะแส ข้อเสนอคิดว่าจำนวนวันก็ได้นะ เราไปรับเบาะแสตามนี้ครับ ถ้าเรายิ่งมีเบาะแสเยอะเราจะได้ค่าพลังที่ ดีมาใช้นะครับ ข้อเสนอคิดว่าไปก่อนแต่ถ้าไม่มี เรา ไม่สามารถเลือกได้ เราก็ ไม่สามารถค้นพบ อุปกรณ์เพิ่มได้นะครับ แล้วก็ น่าจะหมดแล้วสำหรับการทหารนะการจัดทัพ แล้วจะจัดทัพจะจับยังไงให้น้องๆเข้าไปนะครับที่กองทัพ เราจะดูทัพที่ มันเข้าขากัน และบวกค่าพลังสูงๆอย่างเนี้ยแม่ทัพอ่ะ สมควรจะมีค่าระยะยิงประมาณ4นะครับ4ขึ้นน่ะจะดีมากเพราะถ้าเราเป็นค่าระยะยิง4อย่างตัวเนี้ย ค่าระยะยิง4ค่าระยะยิง4เนี่ย นะค่าระยะยิง4มันจะสามารถยิงถึงตัว2ได้ แล้วถ้าเราโดนกลยุทธ์ลดระยะยิงอย่างลดไป1โดนกลยุทธ์ลดระยะยิงไป1เราก็ยังสามารถยิงตัวแรกได้ นะจึงขอแนะนำว่าคนที่เป็นขุนศึกอะไรเนี่ยสมควรจะมีค่าระยะประมาณ4นะ เราจะดูว่าเขาเข้ากับทีมไหนได้ดีใช่ไหม เข้าทีมไหนได้ดีเรากดเข้าไปที่ตัวเขานะฮะกดเข้าไปที่ตัวเขา แล้วก็กดตรงเนี้ยรูปแบบจากการจัดทัพเนาะ ให้เข้าไปดู เพราะจะมีทัพที่เขาจัดไว้นี่ฮะ อย่าง เขาเป็นนายพลนะ เนี่ยใช้ฐานะ เนเฟอร์ติตินะ เนเฟอร์ติตินี่ระยะเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยดูดิ ระยะ3นะก็ตีตัวหน้ากับตัว2ได้เพราะเขาอยู่ตัวที่2เราต้องดูตรงนี้ด้วยแล้วอันนี้เป็น ระยะที่เขา เป็นหน่วยที่เขา บวกค่าโจมตีถึง 3,100 นะ ถ้าครบ3คนนะ มีคนนิยมใช้ 90% เลย ซึ่ง นิยมใช้3คนนี้กันเยอะนะครับ อันนี้เป็นการหาทัพว่าตัวไหนเหมาะกับตัวไหน อย่างตัวเนี้ย ตัวนี้ผมใช้ไปกับกองทัพแรกแล้วนะ สปาร์ตาเนี่ยผมใช้ไปกับกองทัพแรกแล้ว ฉะนั้น ผมจะลงทัพนี้ไม่ได้เนาะ เมื่อเห็นว่าเราใช้สปาร์ตาไปกองทัพแรกแล้ว เราตัวลงตัวนี้ไม่ได้ เราก็ต้องหาตัวใหม่ ตัวใหม่ที่เขาจะใส่ลงกับทัพนี้ได้ก็คือตัวนี้ แต่เราไม่มี มันก็เลยขึ้นสีม่วง นะ ตูตันคามุ ถ้าเราไม่มีเราทำไงเรากดออกมา แล้วก็กดออกมาครับ เราในเมื่อไม่มีครบ3ตัวเราก็กดทิ้งไปก่อน กดลบอะไร กลับบ้านไป <laughs> หาระยะ4ครับ ระยะ4มีไหม ระยะ4เซียงเอียน เซียงเอียนเข้ามาแล้ว กดดูว่าเขามีรูปแบบการจัดทัพเปล่า นะ ไปที่รูปแบบการจัดทัพก่อน เนี่ย มีครบ3ตัวเลยนะครับ แค่2ชุด บวกค่าพลัง 3,100 ค่าพลัง 3,100 เนาะ แล้วก็มีคนนิยมใช้ประมาณ 90% อันนี้ แค่2ตัว แค่70 ค่าพลังบวกแค่ 2,200 นะครับ ถ้าใช้2ตัว แล้วก็ ชุดนี้ก็ไม่มีครบ3ตัวเนาะ ก็ให้กดถอยไปเลย กลับบ้านไป มาถึงชุด มาถึงค่อยๆไล่มานะ มันจะได้ไม่งง ขวัญเหงียน ขวัญเหงียนนี่ระยะโจมตีแค่3นะครับ มันแค่โจมตีแค่ตัวหน้า แต่เราลองเลือกไปก่อนก็ได้ครับ เผื่อเขามีทีมที่ลงกับเขาได้เนาะ จะได้บวกค่าพลังได้ ลองกดเข้าไปดูนะครับ ไปที่รูปแบบจัดทัพ นั้นชื่ออะไรวะ หวังเขียนนะ หวังเขียน เราจะเห็นว่าเขาระยะ3นะครับ ส่วนมากเขาจะอยู่แถว2 แต่ถ้าเราไม่มีระยะ4 เราก็ต้องดูว่าในทีมของเขา ที่สามารถเข้ากันได้ มีครบ3ตัวไหม ถ้าไม่มีครบ3ตัวก็ไม่สมควรที่จะเล่นนะ เพราะเราต้องมาเสียเวลาปั้นเลเวลเขา นะครับ เราจะไม่ต้องเสียเวลา ถ้าไม่มีก็กดถอยมา กดทิ้งไป ถ้าเป็นสุ่มโทเทม ที่พี่ปั้นไว้เดี๋ยวพี่จะดูว่า จะให้ดูว่ามันครบ ทั้ง3ตัวนะ อย่าง แปลงที่3เนี่ย เรา พี่กด
Whomever labors for Francia owns Francia.
เขาระยะ 4นะ แต่ว่ารูปแบบการจัดทัพเนี่ยเห็นไหม เขาจะครบทั้ง3ตัวเลยที่พี่จัดไว้นี่3ตัวเลย3ตัวเลยนะครับ damage จะเพิ่มมา2,200เนาะ แต่อันเนี้ย ที่เราจัดทัพนี้ไม่ได้ ถ้าเราจัดทัพนี้ไม่ได้ เราใช้ได้ 3,100 นะ damage เราจะขึ้นมา 3,100 แต่ที่จัดไม่ได้เพราะว่าตัวเนี้ย สปาตาคัสเนี่ย พี่เอาไปใส่ทีมหนึ่งนะครับ พี่เอาไปใส่ทีมหนึ่ง เอ้ยใส่ทีมหนึ่งใส่ทีมสอง น่าจะทีมสองเพราะมาอยู่เมืองแรก เล่นเองงงเองจำไม่ได้เดี๋ยวดูกันสปาตาคัส นี่สปาตาคัส ยกเลิกมันไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าอยู่ทีมไหนเนี่ย
What do you need?
อ๋อสปาร์คัสอยู่ทีม2ครับ อันนี้เป็นทีมชุดของอารันนะ อารัน
Only when unified can we unleash our true power.
กดเข้าไปดูจะ เห็นว่า เขามีรูปแบบการทัพที่เพิ่มค่าพลังถึง 7,200 นะตัวแดงเลยนะ มีน้อยคนที่ใช้ทัพนี้นะครับ มีอยู่ 84% ไม่รู้ 84% ของเซิร์ฟนี้หรือเปล่า แต่มีคนที่ใช้ทัพเนี้ยอยู่ 84% แต่บวกค่าพลังของเขาถึงบวกถึง 7,200 นะ ซึ่งเป็นทัพที่ดีมาก ถ้าเรามีโค้ช3ตัวนี้ เราก็สมควรจะเอาเขามาใส่เล่นกับทีมนี้นะครับ โอ้ พี่มีไอ้นี่ด้วยหนู
If you see a weakness,
แต่ไม่ได้เอามาใส่นะครับเพราะว่า
you can win.
ไปลองดู skill แล้วปรากฏว่า มัน damage ไม่ดีครับ สู้ skill ที่เราเลือกใหม่ไปใส่ให้มันไม่ได้นะ คือถ้าเป็น skill แนะนำเขาอ่ะ มันก็ดีนะครับ แต่มันก็ใช้ไม่ได้ มันก็ใช้ไม่ได้ในบางโอกาส บางครั้งมันก็ไม่โดนครับ อันนี้เขาก็มี skill แนะนำนะ แต่ตัวนี้ตัวพี่ไม่มีใช้ พี่เอา skill หนึ่งใส่ลงไปครับ ถ้าเขาไม่มี skill ที่เราแนะนำมันจะฟ้องนะเราดูจากจุดนี้ได้ก็ได้ ถ้าเราไม่มี skill การแนะนำเราก็หา skill อื่นในการ ดู damage ดูระยะยิง เนาะ ดู damage ดูระยะยิง ดูจากไหน นี่ดูระยะตัวเนี้ย ระยะของ skill เนาะ เราก็ดู damage นะเราก็เอามาประยุกต์ใส่ได้ เนาะวิธีการใส่ skill จัดทัพ ในเมื่อเราไม่มีสปาร์ตา เราจะจัดทัพยังไงไปลองดูกันมัน อันนี้เข้าเมืองสองใหม่ กองทัพนะครับกองทัพ อันนี้ไม่น่าจะมีตัวที่จัดทัพกองทัพได้ ถ้าเราจัดทัพไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องจัดขึ้นมาเนาะ เพราะว่ายังไงเก็บเวลไปมันก็ไม่คุ้ม เนาะไม่ต้องเสียเวลาฝึกอีก อันนี้เป็นเราก็มาลองหาดู มีไหม 44 เสียงเอียนนี่ดูไปยัง ก็ค่อยลองก็ค่อยลองไป กดเข้าไปเสียงเอียน กดที่ รูปแบบการจัดทัพ เสียงเอียนเรามีไหมไม่มีแต่เป็นของสปาร์ตาซึ่งใช้ไปกองทัพแรกแล้ว ตัวนี้มีอันนี้ damage 2,200มีไหมไม่มี ใครวะเนี่ย เอียนเป๋อเอียนเป๋อนี่4ดาวอ่ะ เฮ้ยเหรียญเป๋อ4ดาวเคยเจออยู่กันเนาะ อ๋อ <laughs> พี่ทำ skill นะครับเหรียญเป๋อ นะถ้าเราทำ skill เราดูได้นะตรงปฏิบัติการ กดดูว่าถ้าเราทำ skill ไปแล้วนะ มันจะไม่มีตรงเนี้ย ตรงปฏิบัติการอ่ะมันจะไม่มีขึ้น นะถ้าเราทำ skill ไปแล้วอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาใหม่4ดาว นี่เหรียญเปิดจำไว้เผื่อจะมาใส่ เมื่อมันไม่ลงครบ3ทีมก็ กลับบ้านไป โอเค คิดถึงเสียงเปิดแล้วมันหวังเขียน ตัวนี้ มีรูปแบบการจัดทัพไหม สมควรจะเอาเข้าทัพไหม โอ้โหนี่ ไปใส่กับทีมสปาร์ตาได้บวก3,700นะฮะแต่สู้กับ 7,200 ที่ไปใส่ไม่ได้หรอกเยอะกว่าเยอะ ตัวนี้เป็นหวังเขียนเป็นระยะ3เนาะ ฉะนั้นเขาจะอยู่ตัวกลางตลอดนะครับ งั้นไม่มีก็กลับบ้านไป เราหาระยะ4ต่อ ระยะ4ไม่น่ามีนะ ไม่มี เนาะไม่มีตัวระยะ4แล้ว ก็ไม่ต้องจัดนะครับ เพราะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียเวลาในการเก็บเลเวลเนาะ โอเควันนี้ก็นานนะเนาะเดี๋ยว เรื่องอื่นๆเดี๋ยว ไปไว้พรุ่งนี้กันนะมา คอยมา สอนเทคนิคต่างๆ เฮ้ยแต่วันนี้ได้ skin ใหม่มานี่หว่า ได้ skin ใหม่มาครับ3วัน ใส่ซะหน่อย เป็นไงเท่ไหม อะไรของมึงเนี่ย <laughs> skin เมืองอะไรวะเนี่ย ไอแมนกลับมาจะจำได้ไหมมันจะตีผมไหมเนี่ยเมืองใครมาตั้งข้างพี่กูวะ <laughs> โอเคเดี๋ยว ความรู้อื่นเดี๋ยวค่อยทำวันหน้าครับวันนี้ก็ มีเวลาแค่นี้ก็ทำแค่นี้ก่อนเนาะ โอเคยังไงวันนี้ผมboysatogamingขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะหาเทคนิคดีมาบอก โอเคสวัสดีครับ